มาเส้นทันเด้อมัน
โอ้ย
เออ
ตำ
มาสับเส้นทันนี้จังน้อยก็ถอยตำมุนลม
ตำตกลงกันบ่ได้ นี่เราเหมือนคือว่าของเรา ไปอีกเรื่องคน
แม่เป็นไงบ้างครับ เป็นยังไงเนี่ย
บ่เป็นเลยเลยเพราะท่านได้ซิมหยังจังแนวกินน้ำ
ได้ซิมไปนี่
น้ำก็ธรรมดาเอานี่ล่ะ มันเป็นตะแพงเนาะ
เป็นยังเนี่ยแม่
อีหยังสลัด สลัดปลาทูน่า
โอ
เขาว่า
้ ถูกต้องครับ
อืม
มาจากยางแล้ว
แล้วก็มาสองอย่าง กุ้งทอด
<laughs> กุ้งทอดนี่ยัง
กุ้งทอดอีหยังด้วยกุ้งทอด น้ำปลาโต๊ะก็เทน้ำปลาใส่เครื่องขวด
<laughs> น้ำปลาจังไหนซอส ให้เขาเสียน้ำปลามาใส่นะ
ข้าวปั้น อหย่างนี้หมู ปูอัด
โอ
ข้าวปั้นหน้าปูอัดค่ะอันนี้เอ้ย
้ ถูกต้องครับ
ถูกไหม
คือท่านสมัยเถอะวะ
เออต่อไปห้างจะคักกว่านี้
<laughs>
เอาเอาเอา
ไม่ยังครับ
โทรศัพท์แม่ เอานี่ข้าวปั้น ข้าวปั้นอันอันไข่ปูปะไข่กุ้ง
โอ้ถูกต้องครั
ไข่กุ้งไข่กุ้งไข่กุ้งเอา
บเอาแม่ชิมเลยครับชิมเลยชิมเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำปลานะครับซอส
เอาอัดอัด นั่งเข้าไป
แม่แม่จิ้มจึ๊บจึ๊บ ลองดูแม่รีวิว
เอามือจับไปเลยเดี๋ยววะ
เอามือจับจังไหน เอาตะเกียบ
นี่ จับแล้วมันนอกเนาะ
กระดาษทิชชู่ออกก่อน
ใจ
เออ
ใช้หน้าใช้ตาเด้อโอ้ยมัน จับบ่เป็นมือว่านนี่ก็จับลุยจับลุยยังว่าคนเจ้าของคือดึงจะได้คน
เป็นจังไหนเนี่ย เป็นไงบ้างครับ
อร่อยอยู่ค่ะ
อร่อย
แซ่บอยู่ค่ะ กินแบบ กิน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 
แม่บ่ลองกินอันนี้ กินมานี่เบิ้ง
อืมมันเผ็ดโอ้มันหลอกดังหุ่น
เอาลองเบิ้งมันบ่ออกในร้านนี่เขาของแท้ มันมันเป็นของแท้เนี่ยอ๋อนี่มาแล้วครับ ครับผม
เราขยับไปอีกไหม
เอาไปทางคุณเลยครับ เอาไปทางนี้เลย
ที่ของไฟนี่
ของแม่ มันจะบ่เผ็ด บ่คืออั่นเฮาซื้อน้ำตลาดเด้ ซิมเบิง
ออกดังยิงคือกินได้ยังนก
บ่บ่ กินคำเดียว
อ่าคำเดียวเลยเนี่ยคำเดียวเลย
อ่าคำใหญ่ๆเลย เอาตะเกียบ
ตัวเองบอกแม่กินทำไม
จำหมูร้านผม
อืม
อืมเนาะ
ขึ้นดังแล้วเนี่ย
คุณดังเลยเหรอ โอ้
ยิ้มหลายที
นี่มันนอกบอกคุณก็บอกจังนะ
แซ่บบ่
แต่จะมันเฮียนขึ้นดังเลย จะประกาศเฮียนก็มากินจักเทียเนาะ ตัวกูได้
เอา มันเป็นประสบการณ์ คนจังสิตัวบ่ได้